ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
โอมเพียง
โอมเพียง
โอมเพียงนี่
โอมเพียง โอมเพียง
โอมเพียง
โอมเพียง เย่ Let's go.
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บขอต้อนรับเข้าสู่รายการโอมเพียงรายการที่จะทำให้คุณ
บ โอมเพียง คุณรู้จักศิลปะมายากลมากขึ้นครับ
ผมแบทแมจิกครับ
ผมแบงค์เดอะมันนี่เมจิกครับ
ครับ เทปนี้เป็นเทปที่
สามแล้ว
3 แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูเทป 1 กับเทป 2 นะครับ
ไปดูซะ
ไป ดูย้อนหลังได้เล่ย
ใช
มีข่าวฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ครับผม
เป็นละครเวทีซึ่งผมเล่นเองแล้วก็ เป็นคนออกแบบเทคนิคพิเศษในเรื่องนี้ด้วย โดยที่ละครเวทีเรื่องนี้ชื่อมนต์ดำคอมเพล็กซ์
โอ้โหที่พี่ก้อยเล่นใช่ไหม
ใช่ พี่ก้อยรัชวิน พี่โทนี่ลากแก่น พี่เดฟเดวิด แล้วก็อาตุ้ยตุ๋ยนะครับ เป็นนักแสดงนำนะครับ แล้วก็ผมเป็นนักแสดงสมทบด้วย แล้วก็ออกแบบเทคนิคในเรื่องนี้ด้วย ในเรื่องนี้นะครับ มันแปลกตรงที่ไหนรู้ไหม
ตรงไหนครับ
มันแปลกตรงที่เอาเทคนิคหลาย ๆ อย่างมาใช้ เช่นเลเซอร์ ภาพดวงตา แม้กระทั่งมายากลนี่
มายากลมีด้วย
มายากล ใช่ แล้วก็ผมได้ไปออกแบบเทคนิคมายากลด้วย
โห น่าติดตามครับ
ก็ไปดู กันได้นะครับ มนต์ดำคอมเพล็กซ์ครับ ซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผม เอาละตอนนี้ทุกคนคงอยากดูในช่วง
ครับ
Magic Can Do แล้วใช่ไหมครับ โอเค ไปกันเลยกับ Magic Can Do เอาละครับ
ครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่กับเคแล้วก็แบทนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นงานรับปริญญาของมสวนะครับ แล้วตอนนี้นะครับอยู่กับเคแล้วก็แบทนะครับ
แล้วก็
ซึ่งแบทนะครับเป็นพิธีกรของรายการอมเพียงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศในการรับปริญญาเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งวันนี้เป็นงานรับปริญญาของแบทแล้วก็เคนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับอยู่กับเคแล้วก็แบทนะครับ
ปล่อยแต่ออก
เบาๆ ครับ
โอเคตามนั้นครับไปเลย
And you feel what I feel inside. If you want it like I want it, then baby, let's get it tonight. If you feel it, say yeah, yeah. Say yeah, yeah. Say yeah, yeah. This is love, this is love, this is love.
Can you feel the love?
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Magic Can Do ช่วงที่จะทำให้คุณอู้หูไปกับศิลปะมายากล วันนี้อยู่ในงานซ้อมรับปริญญาของผมนั่นเอง ผมจบแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันซ้อมนะครับ ที่มสวประสานมิตรครับไม่ต้องสงสัยว่าแบงค์ไปไหนนะครับ เพราะว่าแบงค์อยู่ เป็นตากล้องนั่นเองใช่ไหมครับ โอเคมีพยักหน้าดูเดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นกลกันไหม หรือว่าจะไปดูผมรับปริญญากัน ไปติดตามกันเลยเอาละครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปพบกับเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาดังแล้วก็น่ารักมากๆเลยในวงการละครวงการการแสดงนะครับ ใครไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะครับ เราไปติดตามชมกันเลย สวัสดีครับเต้ยครับ สวัสดีครับมองกล้องหน่อยครับ เต้ยไม่ยอมมองแล้วนะครับโอเคเต้ยเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับผมเลยรุ่น 15 นะครับโอเคของคณะศิลปกรรมศาสตร์เอกการแสดงนะครับโอเคเป็นไงบ้างครับจบแล้ว
ค่ะ ใช่ครับ ใช่ค่ะ ค่ะ ดีใจค่ะ <laughs> ไม่ดีใจเหรอ
ฮะ ก็ดีใจอะเฮ้
เฮ้
โอเคครับเต้ยน่ารักมากเลยเป็นเพื่อนที่ดีนี่
ครับแบดเก่งมากแบดเก่งมาก thank you thank you
ครับติดตามเต้ยด้วยนะครับบาย ผ่านปะ
ผมโคตรอิจฉา อิจฉามากๆครับ
ตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งวันแล้วนี่ก็บ่ายกว่าๆแล้วนะครับก็มีคนมาแสดงความยินดีกับผมมากมายเลยก็ต้องขอขอบคุณมาที่นี้ด้วยครับเหนื่อยมากตอนนี้แต่ว่าการกินน้ำของผม คงไม่ใช่แบบธรรมดาเพราะว่าการกินอย่างนี้รู้ไหมครับมันจะเป็นการสะสมเชื้อโรคครับเพราะฉะนั้นเราต้องกินผ่านตัวกลางอย่างเช่นแก้วเป็นต้นคราวที่แล้วแบงค์มีแก้วของแบงค์ใช่ไหม ใครที่ไม่รู้ว่าแบงค์มีแก้วหรือเปล่าลองไปเปิด episode 2ดูนะครับแล้วจะรู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ผมรู้ว่ามี วันนี้ผมมีแก้วของผมมาเหมือนกัน นี่ เพิ่งไปหยิบมาจากโรงอาหารเมื่อกี้เลย
Please, I'm in Ibiza. Geezer, please, I'm in Ibiza.
เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะ
กรอกใบอะไรไม่รู้ของรับปริญญาอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมาย
ตอนเนี้ยกรอกใบอยู่ใช่ไหม ลองเล่นมายากลให้ดูหน่อยได้ปะอะไรก็ได้
ตอนนี้นบัดนาว
เอาแบบไม่มีอุปกรณ์อ่ะ
เออใกล้ตัวใกล้ตัว
เอาแบบ ขอให้กรอกให้เสร็จก่อนได้ไหม
อู้กากและกากไม่เอาอย่างนี้ไม่เอานะไม่เอาอย่าไปทำอย่างนี้กับใครนะเป็นนักมายากลแต่เล่นไม่ได้อ่ะไม่เอา
หยุด อ่ะเล่นเลย แต่ขออุปกรณ์เพิ่มอีกชิ้นได้ปะเป็น ปากกากับมีแบงค์ไหมแบงค์20ก็ได้อ่ะเดี๋ยวถามหาแบงค์พันเดี๋ยวแม่งก็ไม่มีแบงค์พันอีก อ่ะแบงค์20อันนี้อ่ะขอยืม ถ้าขอคือขอมาเลยขอยืมมันขอยืมแล้วคืนโอเค แบงค์20ปากกาแห้งหนึ่ง
อันเนี้ยปากกาเนี่ยแบงค์
อ๋อใช่อันนี้ปากกาเนี่ยแบงค์20เออ
จะเล่นอะไร
ไม่ใช่อ่ะโอเค นี่แบงค์20ใช่ไหม นี่ปากกา ปากกา1 2 3
เฮ้ย พี่คืนมาเลยนะ20 อ่ะ
อ่ะ คืนแน่แต่ว่าสภาพเป็น
จริงๆจริงๆไม่ใช่ใช่ไหมไอ้ปากกาเนี้ยมันเป็นปากกา
สภาพเป็น อ่ะ เรามาดูกันว่ามันต่อได้คืนเหมือนนักมายากลคนอื่นใช่ไหม โอเค อ่ะดึงออกโอเค โอเคอ่ะ ดึงออกแล้วไง
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วเนี่ย
เราเป็นนักมายากลเว้ยเฮ้ย โชว์ให้กล้องดูดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวหาว่าปากกาเตรียมมาอีกอ่ะปากกาไปตรวจอ่ะไปตรวจอ่ะ
เฮ้ยพี่
แต่ตะกี้แบงค์ไม่รู้
โอเคไหม
ลองดูดิ
อันนี้ไม่รู้นี่ไม่รู้แล้วนะอันนี้ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วนะอ่ะ
สอนหน่อยดิ ส
อันนี้กากอันนี้กากพอไหมอันไหนเมื่อกี้บอกว่ากาก
อนหน่อย ไม่เอาไม่เอาสอนหน่อย
โอเคไปแล้วครับไปแล้วครับไป
Scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it.
วันนี้นะครับช่วง Magic Can Do กับวันซ้อมรับปริญญาของผมก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวันนี้เหนื่อยล้ามากเลยยังไงช่วงหน้าพบกับ Magic Guru ไปกันเลย สำหรับวันนี้นะครับในช่วงเมจิกกูรูของเรานะครับมากันแปลกใช่ไหมครับเปิดรายการแบบนี้มันแปลกมากเพราะว่าเรามาไกลมากเลยเรามากันที่
ใช่
ซอยสุขสวัสดิ์ซอยอะไร
ซอยสุขสวัสดิ์ครับ ซอยอะไรล่ะ
หนึ่ง <laughs> ระหว่าง1กับ3นะครับเนี่ยมาเองยังไม่รู้เลยเอ้าว่าแต่แบงค์ไปไหน
ผมอยู่นี่คุยกับผมอยู่จะหาผมทำไมเนี่ย
เอาวัน <laughs> นี้แบงค์เป็นคนถ่ายนะครับเพราะว่าตากล้องของเราไม่มานะครับโอเควันนี้เรามาที่ไหนร้าน
คนชอบคนเย
คนชอบกล ใน่ เอาล่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ใครเราไปติดตามดูกันเลยพูดบ้างสิแบงค์เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยพูดบ้าง
เราไปติดตามช่วงเมจิก
กูรู้
กูรูครับผม
ไป สวัสดีครับสวัสดีครับ นั่งรอแล้วกัน
พี่อาจารย์เขาไปไหนอะ นั่งรอใช่ไหม
ใช่มานั่งรอ
พี่ไม่ได้นัดอาจารย์
เอ้าเจ้าดีครับ
อ้าววันนี้
<laughs>
โอ้โหแบบกับแบงค์วันนี้มาถึงที่นี่เหรอ
ใช่ครับร้าน
รอผมนานไหมเนี่ย
แป๊บเดียวครับเพิ่งมานั่งแป๊บเดียวนี้เองครับผม <laughs> ใช่ครับโอมเพี้ยง
อ๋อเหรอโอ้รายการโอมเพี้ยงเลยใช่ไหมเนี่ย เคยดูรายการโอมเพี้ยงชอบมากเลยรายการนี้นะแล้ววันนี้จะทำอะไรครับมาเยี่ยมร้านผมหรือว่า
ครับผม <laughs> ขอบคุณมากเลยครับ วันนี้เดี๋ยว มาสัมภาษณ์อาจารย์ด้วยครับ
สัมภาษณ์ผมเรื่องอะไรเอ่ยเรื่องอะไร
ครับ ในช่วงเมจิกกูรูครับเป็นมีหลายๆคำถามที่อยากจะมาสอบถามกูรูอย่างอาจารย์ชาลีครับ <laughs> ครับสะดวกไหมเอ่ย
ครับ ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันใช่ไหม ได้เลยครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามา
ตามผมมาเลยครับ
ครับผมครับ เอาละครับวันนี้ในช่วงเมจิกกูรูนะครับเราก็มาพบกับอาจารย์ชาลีประจงกิจกุลนะครับผู้รู้ในวงการมายากลอีกท่านหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนครับ
ครับ ครับผม คำถามเนี้ยเป็นคำถามที่ผมอยากมาถามอาจารย์มากที่สุดเลยเพราะว่าเป็นคำถามที่
อือฮึ
ใครๆถามผมเนี่ยเพื่อนน้องรุ่นพี่ถามผมผมก็ตอบได้ไม่เต็มปากว่ามันคืออะไรกันแน่ มายากลคืออะไรมันเหมือนเป็นคำถามที่ง่ายๆนะครับแต่ว่ามันยากในการตอบ
มายากลคืออะไรเหรอครับ
<laughs> ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้ ยากที่จะให้คำจำกัดความสั้นๆและเข้าใจได้นะครับว่า มายากลเนี่ยมันคืออะไรนะถ้าถามว่ามายากลคืออะไรเนี่ยมันตอบยากจริงๆนะฮะ ผมจะลองยกตัวอย่างจากประสบการณ์จริงนะฮะที่ผมเปิดร้าน <coughs> คนชอบกลตรงนี้ขึ้นมานะครับ
<laughs> ครับผม
มันก็มีบางครั้งมีบางวันนะฮะ ก็มีเด็กเปิดประตูเข้ามา เขาก็บอกว่าโอ้โห ร้านคนชอบกล ใหญ่จังเลยโอ้โหมีกลเยอะแยะเลยเขาบอกว่าลุงครับเขาเรียกผมลุง <laughs> ลุงครับ มีกลอะไรที่มัน แหมมันเล่นแล้วมันจี๊ดจี๊ดมันเล่นแล้วมันเนียนๆ จะเอาไปหลอกเด็กข้างบ้าน อ้าวละ บางคนเปิดประตูเข้ามาบอกว่าพี่ครับเนี่ยมันใกล้เทศกาลวันวาเลนไทน์แล้ว มีกลอะไรที่มัน เอาไปหลอกสาวได้ไหมเนี่ย
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
สองคนนี้มาไม่พร้อมกันผมก็ตอบคนแรกไปบอกว่าถ้าจะไปหลอกเพื่อนหลอกเด็กข้างบ้านนะ ถ้าคุณว่าง เสาร์อาทิตย์นี้ คุณไปจตุจักร
อืม
นะฮะมันจะมีอยู่ซอยหนึ่งแยกหนึ่งนี่แหละผมจำไม่ได้คุณไปเนี่ยไปเดินหาเอามันจะมีร้านหนึ่ง ขายหน้ากากผี ให้คุณไปเลือกนะให้คุณไปเลือก
อ๋อ
เอาหน้ากากที่ว่ามัน
น่ากลัวที่สุด
ตาถลนลิ้นห้อยมีขวาน ผ่ามาตรงหัว คุณเลือกเอาอันที่มันน่าเกลียดที่สุดนะแล้วคุณเอาไปหลอกเด็กข้างบ้าน
อ๋อ
รับรองเขาต้องกลัวแน่นอนเลย นะ
ครับ
เอาอันที่มันน่าเกลียดจริงๆเลย ส่วนคนที่สองที่ก็ถามเรื่องจะไปหลอกสาวผมก็ถามเขากลับนะครับว่า
ครับ
โทษนะครับ ผู้หญิงเนี่ยมีไว้รักหรือมีไว้หลอก นะฮะ
คมมากครับ
แล้วผมก็บอกเขาบอกว่าเนี่ยที่คุณมาดูอุปกรณ์ในร้านผมเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ไม่มีอุปกรณ์มายากล แม้แต่หนึ่งชิ้นที่เอาไว้หลอกคน
อืม
ไม่มีเลยครับ เพราะมายากลไม่ได้เอาไว้หลอกคน
ครับ
มายากลมีไว้เพื่อมอบความสุขความบันเทิงให้กับคน ของในร้านผมทุกชิ้นเนี่ยถ้าคุณเอาไปแสดง หลังจากที่คุณฝึกแล้วนะครับคุณเอาไปแสดงเนี่ยผู้ชมจะเกิดความสุข
ครับ
ผู้ชมจะได้รับความบันเทิงไม่มีการที่ว่า รู้สึกว่าเขาโดนหลอกเขาโดนแกล้งเขา โดนทำให้เสียหน้าหรืออะไรจะไม่มีตรงนี้เลย นะครับอยากจะให้ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับว่า หลังจากวันนี้นะครับหลังจากวันนี้เนี่ยคุณไปดูมายากลนะครับ ให้ดูด้วยความสนุกดูด้วยความเข้าใจว่า มันเป็นการแสดงชนิดหนึ่งไม่ต่างกับละครไม่ต่างกับหนังไม่ต่างกับอะไรที่เราดูทางทีวีนะครับ อินกับมันในฐานะที่มันเป็นการแสดงแล้วคุณจะได้รับอรรถรสความบันเทิงความมหัศจรรย์ความน่าทึ่งของ มายากล สัมภาษณ์ผมเสร็จแล้วนะ
อ๋อเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
ครับถ้ายังไงนี่พอดีวันนี้มีธุระ นะครับเดี๋ยวผมฝากร้านคนชอบคนกับรายการโอมเพี้ยงแล้วกันนะครับ
อ่าครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับทุกคนครับขอบคุณครับ
เออขอบคุณครับ
ไว้เจอกันนะครับ
ครับ